สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับ Black Rose อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ก็ตามปกคลิปนะคะ เราจะมารีวิวของจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Pinkflash นะคะ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือเป็น Foundation ของเขานะทุกคน นี่คือ packaging ของเขา ซึ่งน้องมีทั้งแบบเป็นซอง แล้วก็มีแบบเป็นหลอดอย่างนี้นะคะทุกคน ซึ่งราคาก็คือต่างกัน แต่ก็อยู่ในหมวดหลักสิบเหมือนกันนะคะทุกคน ซึ่งเริ่มจากตัวที่เป็นซองก่อนนะ foundation ตัวนี้เป็นซองมีทั้งหมดหกสีนะ แต่เราซื้อมาแค่สี่สีนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่สิบสามบาท คือแบบน้องแบบน่ารักมาก แล้วก็สามารถพกไปต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนี้ได้ แต่ไปเที่ยวเราก็พกแบบนี้ไปได้ แล้วก็เป็นแบบเป็นหลอดก็มีหกสีเหมือนกัน ก็คือแบบรู้สึกว่าน้องจะเป็นรุ่นเดียวกันนะทุกคน แค่อันนี้คือซอง อันนี้คือหลอด ใครอยากได้แบบเยอะๆหน่อยก็ซื้อแบบหลอด ใครอยากแบบแบบ test สีก่อนก็อาจจะซื้อแบบเป็นซอง ซึ่งราคาแบบหลอดอย่างนี้นะคะทุกคน ราคาก็อยู่หลักสิบ น้องอยู่ที่ราคา สี่สิบสอง บาท แถมฟองน้ำให้ด้วยนะทุกคน นี่นะคะก็เป็นฟองน้ำของน้องคือแบบแกไม่ไก่กาเด้อ นี่คือราคาแค่ สี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะแล้วแบบมันได้ขนาดนี้อ่ะทุกคนคือดีงามมาก ราคานี้จะแบบถ้าหากอยู่ในเว็บของเขาหรือว่าแบบซื้อผ่านจากแอปส้มนะทุกคน ราคาแบบมันก็จะมีแบบส่วนลดบ้าง แบบ หกจุดหก เจ็ดจุดเจ็ด ห้าจุดห้า อะไรแบบเนี้ย ก็คือน้องก็จะราคาแบบไม่เท่ากัน แต่ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะมี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หก ส่วนนี้ก็จะเป็นเบอร์ห้านะคะทุกคน ให้ดูแพคเกจจิ้งก่อนนะคะ น้องจะเป็นซองอย่างนี้นะทุกคน น้องอาจจะมีความแบบไม่อยู่ตัวหรืออะไรแบบนี้บ้างนะ เพราะว่าน้องแบบซองบางกว่าแบบปกติ หรือว่าแบบครีมซองที่เราใช้ปกติหน่อยนึงนะทุกคน แต่สำหรับเราก็คือเราแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แล้วพอมันเป็นแบบนี้ใช่ปะ พอเรามองอย่างเงี้ยเราสามารถเห็นผลิตภัณฑ์น้องว่าแบบเขาให้มาขนาดไหนทุกคน ซึ่งมันไม่น้อยเลยนะคะทุกคน แล้วก็แบบพวกฝาปิดอะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบดีงามนะทุกคน ก็โอเคอยู่แบบน้องอาจจะแบบว่าไม่แบบไม่ได้หมุนหรืออะไรเนี่ย แค่ดึงมันก็ออกแล้ว มันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่แบบว่า ถ้าสมมติว่าเราใส่ไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วเราเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นมันจะหกหรือเปล่า อันนี้ก็แอบเสี่ยงนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ก็แบบมันก็แอบปิดแน่นอยู่ ก็คือข้อเสียสำหรับเราคือตรงนี้ เราจะมาเทสสีตรงกรอบหน้าของเรานะคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะทุกคน จริงๆน้องมีชื่อด้วยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อน้องไว้ตรงข้างล่างไว้ให้นะคะ มันขาวแบบขาวมากอะทุกคน ความปกปิดแบบอยู่ในเลเวลที่แบบก็ไม่ได้ปกปิดมาก แต่ก็ยังปกปิดอยู่นะทุกคน ตรงที่เป็นรอยสิวเราช่วงเนี้ยน้องคือแบบจางลงไปประมาณหน่อย นะเนี่ยก็แอบเยอะอยู่นะเออแต่มันก็ยังเห็นแบบเป็นรอยๆอยู่นะอาจจะไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ถ้าหากใครที่แบบหน้าไม่มีสิวไม่มีอะไรแบบเนี้ยอาจจะชอบเลยนะเพราะว่าเนื้อแบบมันให้ความปกปิดระดับแบบกลางๆอ่ะแล้วก็ด้วยความที่ลุคมันออกมามันก็จะดูแบบยังเป็นธรรมชาติอยู่เห็นปะทุกคน น้องก็จะไม่ได้มีความ matte แบบ matte นะทุกคนก็จะมีความแบบชุ่มชื้นหรืออะไรแบบนี้อยู่พอแต่แต่เนี้ยก็คือมันเป็นผิวอะมันพอมันยังจับมันก็ยังดูแบบเป็นผิวเหมือนเราแค่ทาแบบครีมบำรุงหน้าเฉยๆอะทั้งที่ความเป็นจริงคือน้องคือ foundation นะเออก็โอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเบอร์หนึ่งก็ยังมีความเป็นติ่งชมพูใช่ป่ะแต่พอเป็นเบอร์สองอ่ะมันคือมีความติ่งเหลืองเพิ่มมากขึ้นนะคะทุกคนเห็นป่ะ แต่มันก็ยังมีความขาวอยู่ก็คือใครที่เป็นคนผิวขาวแล้วก็อยากได้แบบเออรองพื้น undertone เหลืองก็สามารถใช้ได้นะคะทุกคนก็จะได้สีประมาณนี้เนาะ พอเป็นเบอร์สามเห็นปะทุกคนมันก็ยังอยู่ใน undertone เหลืองอยู่สีความรู้สึกคือแบบเฮ้ยมันไม่ได้ต่างจากสีที่สองเลยอะทุกคนใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อเบอร์สามนะ เราขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสีมันไม่ต่างจากเบอร์สองเลยอะทุกคน เห็นปะทุกคน เฮ้ยสีมันสวยนะเอาจริง สีมันแบบเออมีความแบบแทนหน่อยแต่ก็ยังอยู่ใน undertone เหลืองที่แบบสวย สีคือแบบ ไม่ได้ต่างจากเบอร์ห้าเลยอะทุกคนคือแบบ ใครนะทุกคนที่กำลังแบบเออจะซื้ออะดูดูการ test สีของเราก่อนนะทุกคนว่าสีมันประมาณไหนก็คือถ้าใครอยากได้แบบเอออันเนี้ยก็คืออยากได้แบบเป็นคนผิวอมชมพูก็คือเบอร์หนึ่งพอแบบอยากได้ขาวมาหน่อยแต่เป็นโทนสีเหลืองก็คือแบบ เออเบอร์ สองหรือเบอร์สามก็ได้เพราะมันคือแบบฝาแฝดกันแล้วก็เบอร์สี่เราไม่มีสวอตให้ดูนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้ซื้อมาเออ แล้วก็เบอร์ห้ากับเบอร์หกก็คือฝาแฝดกันเหมือนกันเป็นผิวสีแทน ที่เราทาไปบนหน้าใช่ปะรู้สึกว่าคนที่มีผิวผิวมันหรืออะไรพวกเนี้ย จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ควบคุมความมันนะคะทุกคนอาจจะมีแบบซับหน้าบ้างอะไรแบบนี้ผิวแห้งหรืออะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยก็ช่วยได้แบบช่วยได้แล้วมันก็โอเคเลยอะทุกคนเพราะว่าน้องอะให้ความรู้สึกแบบเป็นผิวหน้ามากไม่ได้มีความแบบ matte เกินไปหรืออะไรแบบเนี้ยทุกคนเพราะว่าน้องสำหรับเราไม่ได้รู้สึกว่ามัน matte เลยมันเป็นผิวมากกว่าใช้ฟองน้ำครั้งแรกนะทุกคนแนะนำว่าให้ไปจุ่มน้ำให้น้องดูดน้ำเข้าไปเยอะแล้วก็บิดให้มันแบบ
ที่แบบ
น้ำออกให้หมดหรือว่าหมาดๆนะทุกคนแบบให้น้ำมันเหลือน้อยมากที่สุดนะคะทุกคนอืมอยู่แล้ว นี่นะคะ เห็นปะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะทุกคน มาแทบน้อง ครึ่งหน้าที่ทากับครึ่งหน้าที่ไม่ทานะคะ ทุกคนเห็นปะ เออ คือแบบมันสวยมาก แต่ว่าเราต้องค่อยๆทานะทุกคน คือแบบ ผิวสวยมาก คนผิวสีแทนก็คือต้องรักสิ่งนี้ แต่แบบถ้าแทนไปมากกว่านี้หรือว่าเข้มไปมากกว่านี้นะทุกคนอาจจะไม่มีสีนะ ซึ่งเราสามารถซื้อแบบรองพื้นที่แบบสีเข้มมากๆแล้วก็มาผสมแล้วก็ใช้ด้วยกันได้ เห็นปะทุกคนคือหน้าแบบ มันไม่แมทแต่มันดูแบบฉ่ำวาว ดูเป็นงานผิว ตอนแรกอะเรารู้สึกว่าแบบมันเหลืองไปไหมพอมันเป็นทาแบบเราก็อยู่กับตัวเราแบบ อืม สวย แต่ก็ยังแนะยังแบบแนะนำว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ติดทนนะทุกคน ตามราคาแต่แบบถ้าเราซับหน้าบ่อยๆหรืออะไรแบบนี้เติมหน้าเอาก็ได้อยู่ สวยอยู่ แกมันขึ้นกล้องมากอะขอพูดคำนี้มันขึ้นกล้องมากค่ะทุกคน อืม สีน้องสวยนะเอาจริง นี่นะคะคือหลังจากที่เราลงฟาวเดชั่นเสร็จแล้ว แกมันเป็นงานผิวที่แบบฉ่ำวาวมาก คือแบบฉ่ำวาวมาก แล้วเราจะลงแป้งนะทุกคนเป็น ตัวนี้นะ ตัวแบบรักมากแบบแต่งหน้าแรกๆคือใช้ตัวนี้นะทุกคน น้องเป็นบูเต้นะ น้องชื่อว่าบูเต้ Super Oil Control Powder นะทุกคน เป็นเบอร์สองนะ จริงๆเบอร์สองไม่ใช่สีผิวแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราจะเอาแบบมาเซตหน้าแบบเบาๆนะทุกคน แบบแค่บางจุดเท่านั้นอะเออ นี่นะคะทุกคนเห็นปะคือแบบ foundation ของเราคือแบบดีงามมากพอเรามาแต่งหน้าครบทุกส่วนแล้วใช่ปะมันคือแบบทำให้สีผิวเราคือแบบสวยมากอะทุกคนเห็นปะ สีผิวน้องคือสวยมากอะ เออคือแบบดีงามเวอร์ ผิวก็คือดูสวยดูแบบ อืม ใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปตามๆกันนะคะทุกคนเพราะว่าราคาคือแบบถูกมาก คือแบบซองราคาแค่สิบสามบาทนะคะทุกคนแล้วก็แบบหลอดราคาแค่สี่สิบสองบาทอะสิบสามหรือสิบสองบาทก็คือสามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครนะที่แบบอยากเป็นเหมือนเราก็คือ อยากซื้อมา test ก่อนก็แนะนำเป็นแบบซองนะคะทุกคนแบบเอออยาก test อะไรเสียก็คือซื้อมาให้มันครบหกสีไปเลยจบๆก็คือแบบเอามา test อย่างเดียวเลยนะคะทุกคนคือแบบอืมต้องลองรีวิวของเราก็ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้างั้นเราขอตัวไปก่อนนะคะถ้างั้นไปก่อนนะคะบ๊ายบาย